สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ทำสวนก็เข้าสวนนะคะ มะละกอ วันนี้สงสัยต้องเด็ดไปกินหน่อยค่ะ อืมเด็ดไปสักลูกหนึ่งดีกว่า ลูกเดียวพอ ตำส้มตำกินหน่อยค่ะ ดูอะโวคาโดวันนี้นะคะท่านผู้ชม ก็พบพระหนึ่งสี่วันนี้เขาเขียว เติบโตดีมากเลยค่ะ ดูนะคะงาม แต่ก็ยังไม่มีแววจะออกลูกค่ะ แต่ก็งาม งามชื่นใจค่ะท่านผู้ชมดูนะคะ ส่วนอะโวคาโดที่เพาะด้วยเมล็ดไว้นะคะ ที่นำเมล็ดมาฝังดิน ก็เติบโตดีค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทำสวนพาดู นี่ค่ะ วันนี้เขาก็จะโตประมาณนี้นะคะ ที่ปลูกด้วยเมล็ด โตเร็ว โตเร็วมากเลยดูลำต้น เดิมทีก็จะมีทุเรียนต้นหนึ่งนะคะ แต่ทุเรียนสุดท้ายก็ตายจริงๆค่ะ ก็จะเหลืออะโวคาโด แล้วก็นี่แหละ ปลูกทุเรียนปลูกยากแล้วก็ปลูกอะโวคาโดแล้วกัน อุ้ย กะเพราก็อย่างงามเลยค่ะ ดูตะไคร้ ตะไคร้ก็งาม วานต้มยำขาหมูคากิกินอร่อยมาก ใช้ตะไคร้สดๆ ใบมะกรูดสดๆ แล้วก็ข่าสดๆ ดูบูเจ็ดใกล้ๆค่ะท่านผู้ชม พอโค่นกล้วยออกแล้วก็บูเจ็ดก็งามเร็ว ดูไงลำต้นเขา นี่ค่ะ บูเจ็ด บูเจ็ดก็งามเร็วมากเลย แต่เห็นบางส่วนเขาออกดอกแล้ว ไม่รู้ส่วนของรสสุคนจะมีให้กินสักลูกหรือเปล่า แล้วก็ มันต้นเล็กอยู่นะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีลูกไหม ก็รอลุ้นสักสองสามลูกก็พอ ปีนี้แต่ก็ไม่รู้จะให้มีลุ้นไหม อืม นี่ก็บัคคาเนีย บัคคาเนียต้นนี้ก็ ก็งามดีค่ะ อืม นะคะ แทงยอดใหม่ บัคคาเนีย พบพระศูนย์แปด พบพระศูนย์แปดก็โตดีค่ะท่านผู้ชม ดูนะคะ พบพระศูนย์แปด นี่ค่ะ ก็ต้นนี้ก็ปีกว่าๆกับสองปี อาจจะเป็นปุ่ม ยอดนะคะ ยังไม่ออกดอก น่าจะยังไม่ออกดอก พบพระศูนย์แปด ส่วนต้นมะปรางเนี่ย ที่อื่นเขาก็ออกดอกแล้ว ต้องลุ้นอีกทีนึงนะ ไม่รู้ว่าตุ่มที่เกิดขึ้นจะเป็นตุ่มตาดอกหรือ เนี่ยค่ะ แค่ได้กินสิบกว่าลูกก็ดีใจแล้วค่ะ ผลไม้ในสวนเราถ้าเราปลูกเองนะคะ ไงก็อร่อย เห็นที่อื่นก็ออกดอกแล้วเนี่ย น่าจะ น่าจะมีดอกบ้าง แต่ก็ ต้นไม่ใหญ่มากค่ะ อันนี้คือ อะไรนะ มะปราง มะปรางหวานค่ะ ไม่ใช่มะยงชิด ทำสวนก็เข้าสวนค่ะ ทุกวัน ทุกวันก็มารดน้ำต้นไม้ ดู ทุเรียน คนอื่นก็จะออกลูก แต่อันนี้เหมือนกับจะตายนะคะ ก็อันนี้ก็พบพระหนึ่งสี่ หลังจากที่เด็ดใบออกหมดเลย แล้วก็รดน้ำเขา เขาก็แทงใบนะคะ แทงยอด แทงยอดใหม่ จริงๆต้นนี้น่าจะต้นโต แต่ก็ ไม่ค่อยโต ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ส่วนต้นนี้ อะโวคาโดต้นนี้ก็ ยังไม่แทงใบอ่อน แต่ก็น่าจะยังไม่ออกลูก เพราะว่าอายุสามปี กว่าๆ มุมนี้ก็ ต้นนี้ก็ยังไม่ออกลูก ชมพู่ ตั้งแต่ปลูกนะคะ แต่อีกต้นนึงดกมากเลย ฝรั่งก็ถ้าห่อก็น่าจะได้กิน แต่ก็ยังไม่ได้ห่อสักที ค่ะ ปลูกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวทำสวนพาท่านผู้ชมดูว่าต้นไม้มันโตมากแค่ไหน ไม่ได้ถ่ายนานแล้ว อู้ แต่ฝรั่งดกมากเลยค่ะท่านผู้ชม ดูนะคะ ฝรั่ง นู่น เต็มเลย สงสัยต้องมาห่อดูหน่อยสิ จะได้กินไหมเนี่ยนะคะ ลูกเต็มเลย แต่ถ้าจะห่อนี่ มัน มันลูกใหญ่แล้ว นะคะ แต่ก็น่าจะห่อไม่ทันนะคะ โตไปก่อนแล้ว วันนี้รดน้ำเพิ่งเสร็จ รดน้ำต้นไม้ในสวนนะคะ ก็ประมาณเก้าโมงครึ่งค่ะ ของวันที่สิบหก ดูอะโวคาโดต้นนี้ นี่ค่ะ บำรุงด้วยเศษกิ่งไม้ ไม่มีปลวกกินนะคะ แต่แต่เมื่อวานนี้รถก็จะมี มีมดค่ะ มดก็จะมาทำรังหน่อยนะคะ เพราะว่าข้างล่างเป็นเศษกิ่งไม้ ตอนนี้ก็เป็นปลูกด้วยเมล็ด นะคะ ยอดก็งามดี ปลูกด้วยเมล็ด แต่โคนต้นก็ โคนใหญ่สมบูรณ์ ไม่ต้องดูแลมากแล้วค่ะ นี่ผลดีของการปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยค่ะ เราไม่ต้องดูแลมาก เขาก็จะโตตามธรรมชาติเขา อืม ส่วนมะไฟ ที่อื่นเห็นเขาออกดอก ต้นนี้ก็ยังไม่เห็นวี่แววเลยค่ะ ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะออกดอกเลย มะไฟ เห็นคนอื่นเขามีปุ่มตาดอกมีดอก แต่ต้นนี้ของทำสวนก็ไม่มีวี่แววเลยค่ะ อืม ต้องรอลุ้นต่อไปอีกทีหนึ่งนะ เพิ่งรดน้ำให้เขา อืม แต่เงาะปีนี้ เงาะต้นโต ท่านผู้ชม ต้นโตขึ้นเยอะเลย ตอนแรกคิดว่าจะตาย ดูนะคะ เงาะ เงาะโต นี่อะโวคาโดที่ปลูกด้วยเมล็ดอะค่ะท่านผู้ชม ก็จะโตประมาณนี้ อืม ปีแรกที่ปลูกนะคะ นำเมล็ดมาฝังเลยค่ะ อืม ส่วน ซี เอ สองหนึ่ง วันนี้พาแวะมาดูหน่อยค่ะ ปลูกช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมานะคะ วันนี้เขาก็จะประมาณนี้ค่ะ เพิ่งรดน้ำให้ ไป โอ้ ปีกล้วยก็กำลังออกเครือค่ะ ดูใกล้ๆ อืม ซี เอ สองหนึ่ง ดูนะคะ ทำสวนปลูกกล้วยเพื่อจะเป็น บังให้ต้นไม้ในสวน แต่ก็ แต่ต้นโตๆค่ะ แต่ถึงเวลาก็คงตัดออก ดูเครือนี้ก็เครือใหญ่ ตอนแรกคิดว่า ที เอ สองหนึ่ง จะออกดอก แต่ก็ยัง ยังไม่ออกค่ะ น่าจะเป็นแทง ยอดมากกว่าบะดอก สงสัยปีนี้อาจจะยังไม่ได้ ยังไม่เห็นผลหรือเปล่าไม่แน่ใจ อันนี้คือบัคคาเนียนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าตัดต้นกล้วยต้นนี้ออกก็ บัคคาเนียต้นนี้น่าจะงามดี เป็นเพราะว่า เหมือนบุตเจ็ดอะค่ะ ปลูกเป็นพี่เลี้ยงเขา อะโวคาโดที่ปลูกด้วยเมล็ดถึงจะโตช้าแต่เขาแข็งแรงนะคะท่านผู้ชม เราไม่ต้อง เอ่อดูแลมากนะคะ อย่างเช่นต้นนี้ โตช้า แต่ก็โตนะคะ แต่ก็ไม่ตาย อืม เหมือนโตต้นเนี่ย ปลูกพร้อมกัน ต้นนี้ปีที่แล้วปลูกนะคะ ในอายุประมาณหนึ่งปีก็จะได้ประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชม ปลูกด้วยเมล็ด เหมือนที่ทำสวนถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อันนี้คือเมล็ดบูเจ็ต ใบเหมือนใบบูเจ็ตเลยค่ะ แต่ก็ยัง ปลูกเอาไว้ก่อน ไว้เปลี่ยนยอดพันธุ์ดีค่ะ ปีนี้ก็มีการปลูกบ้าง ปลูกเพิ่ม จะพามาดูนะคะ ที่ขุดมาแล้วก็มาปลูก ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ แล้วก็ได้รดน้ำ ดูใกล้ๆค่ะอะโวคาโด อันนี้เป็นพันธุ์พื้นเมือง เมล็ดพันธุ์พื้นเมือง นี่ค่ะ โอ้ เมล็ดเขายังอ้าอยู่เลยค่ะนะคะ จะ โตเร็วหน่อยถ้าโดนฝน วันนี้ทำสวนก็รดน้ำต้นไม้ฝั่งทางนี้ รดให้ไผ่บงหวานด้วยค่ะ ดูนะคะไผ่บงหวาน งามเร็วมากเลยไผ่บงหวาน มารดน้ำให้ ส้มโอ โอตอนนี้รดน้ำแล้วก็คิดว่าจะหมดแล้ว ก็ยังมีลูกอยู่ค่ะ ดูนะคะ เหลืองแล้ว เนี่ยค่ะ สุกแล้วก็ไม่ยอมร่วง หล่นแล้ว แล้วก็มีอีกลูกหนึ่ง ซ่อนไว้ก่อน เอาแค่ลูกเดียว อยากกินก็มาเด็ด ข้อดีของการทำสวนก็อย่างเงี้ยค่ะท่านผู้ชม เรามีผลไม้ ไปกิน ตอนนี้ขนุนสุก จะเต็มต้นอีกแล้วค่ะ ส่วนมะขามเนี่ยก็ ยังไม่ทำแช่อิ่ม แต่ก็ดก ดูนะคะ น่าจะทำแช่อิ่มได้แล้ว อืม แต่ทำสวนก็ยังไม่ได้ทำ ค่ะ ดก ดก มะขามเปรี้ยว ยักษ์ ดกค่ะดกดกมาก ลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่ลูกใหญ่ลูกยาว เนี่ยค่ะ ทำสวนก็รดน้ำต้น วันนี้ส้มโอค่ะ แล้วก็จะไปปิดน้ำในบ้านแล้ว ถ้าเข้าบ้านก็เข้าไปเลย แต่อันนี้ก็คือมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดู ต้นส้มโอก็จะประมาณนี้ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเหมือนกัน ดูนะคะ เนี่ยส้มโอ โอ้ต้นนี้ยังมีลูกอีกลูกหนึ่งอยู่ เพิ่งเห็น คิดว่าหมดไปแล้วก็ยังไม่หมดอีก ตอนรดน้ำอีไม่เห็นเลย อยู่มุมนี้ไม่ได้มารดน้ำมุมนี้ นี่ค่ะอะโวคาโดของ ในสวน ต้นนี้ก็ประมาณนี้ ก็งามดี อีกหน่อยมะม่วงก็จะออกดอกแล้ว อืม เดี๋ยวมะขาม มะขามก็อีกหน่อยมะขามก็จะ มะขามก็จะสุกแล้ว ดูนะคะ เดี๋ยวทำสวนพาท่านผู้ชมไปดู มิ้มวันนี้รังใหญ่แค่ไหน รดน้ำแล้วเห็นรังมิ้มแล้วรังใหญ่มากเลยค่ะ ดูนะคะท่านผู้ชม สวนเราไม่ได้ใช้สารเคมี มิ้มก็จะมาทำรัง โอ้โหวันนี้ รังใหญ่มากค่ะนะคะ น่าจะมีน้ำเยอะอยู่เหมือนกัน อม พอรดน้ำส้มโอหน่อยเขาจะแตกแทงแทงดอกค่ะ มีดอก ดอกส้มโอนี่หอมหอมหอมเหมือนคล้ายๆดอก ดอกมะลิแต่ก็เป็นคนละแนวแต่หอมชื่นใจกว่าดอกมะลิ ทำสวนว่าหอมกว่าดอกมะลิ ก็ คิดว่าจะเข้าบ้านแล้วค่ะ เพราะว่ารดน้ำ แต่เช้าแล้วออกมาเจ็ดโมง แล้วก็รดน้ำต้นไม้เสร็จแล้ว อะโวคาโดต้นโน้นนะคะท่านผู้ชม ยังยังไม่เห็นดอกค่ะต้นใหญ่ๆนะคะ ต้องรอลุ้นอีกต่อไปอีกทีหนึ่ง ว่าจะมีมีดอกไหม ตอนปีสองศูนย์สองสามอ่ะปีที่ทำสวน เพิ่งปลูกเขาอ่ะยังต้นเล็กๆอยู่เลยค่ะแต่ก็ก็ต้นเล็กต้นใหญ่มากตอนนี้ นี่ก็คือ เราทำสวนแล้วก็ จะดีใจก็ต่อเมื่อ เอ่อผลผลิตในสวนแล้วออกดอกออกผลนะคะ มะขามเทศวันนี้ก็สุกแล้ว ทำสวนชอบกินมะขามเทศเดี๋ยวจะไปสอยมะขามเทศก่อนเข้าบ้าน อ๋อเดี๋ยวนกมาจิกกินก่อน อืม อันนี้ก็ถ่ายอะโวคาโดให้ท่านผู้ชมดูนะคะ อันนี้คืออะโวคาโดในสวน โรสสุคนธ์ อะโวคาโดค่ะ ขอบคุณนะคะที่รับชมและติดตาม เดี๋ยววันหลัง มาถ่ายอะโวคาโดให้ท่านผู้ชมดูอีกทีหนึ่ง วันนี้ ที่สิบหกธันวาคมสองห้าหก แปด ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ